ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องที่อยากจะมาแชร์กับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของการขายออนไลน์ผ่านช่องทางพวกเพจ Facebook นะคะ ไอ จี นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด แล้วก็เรื่องของการขายผ่าน Lazada Shopee นะคะ พอดีช่วงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะ กระแสของการขายสินค้าออนไลน์เลยค่ะ มีพลังมหาศาลนะคะ ยิ่งช่วงที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ยอดขายออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างมาก แล้วก็ลูกค้าของพี่เก่งเองนะคะ ที่ช่วงนี้ที่เข้ามาจดทะเบียนแล้วก็ทำบัญชีกับทางเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นลูกค้าที่เป็นเรื่องของการขายออนไลน์ส่วนใหญ่นะคะ เกือบจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งพี่เก่งอยากจะอธิบายพวกเราอย่างนี้ค่ะว่าในเรื่องของหลักการบัญชีและหลักการภาษีนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังเป็นหลักการเดิมเพียงแต่ว่ารูปแบบการขายมันเปลี่ยนไปแพลตฟอร์มนะคะ เมื่อก่อนเราขายหน้าร้าน ต้องมีหน้าร้าน ต้องมีเรื่องของธุรการมี operation หน้าบ้านเยอะแยะ ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้การขายก็เปลี่ยนแพลตฟอร์ม ไม่ต้องมีคนเยอะเหมือนสมัยก่อนนะคะ ไม่ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ตอนนี้เราก็ขายผ่าน ไอ จี กันบ้าง ขายผ่านเพจนะคะ รูปแบบวิธีการขายก็เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนต้องอธิบาย ต้องมีเซลล์มาอธิบายสรรพคุณของสินค้า ต้องพยายามโน้มน้าวลูกค้านะคะ ปัจจุบันวิธีการขายแล้วก็เป็นการไลฟ์สดขายนะคะ ต้องมีการ present สินค้าให้กับลูกค้าได้เห็นของจริงๆนะคะ ต้องมีการเรียกว่าการขายแบบ active นะคะ ต้องให้มี ส่วนร่วมกับลูกค้าด้วย ไม่งั้นทำให้เราก็จะขายสู้คู่แข่งเราไม่ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะมันเป็นแค่รูปแบบเป็นวิธีการที่มันขายเปลี่ยนไปนะคะ แต่เรื่องหลักการบัญชีกับหลักการภาษียังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งนักบัญชีปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็ต้องเข้าใจหลักการนี้แล้วก็ต้องบันทึกบัญชีแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งขออธิบายเรื่องนี้แบบนี้นะคะ เรื่องของหลักการภาษีของธุรกิจที่ขายออนไลน์ กรณีที่ทางลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ ที่มีการขายผ่านช่องทางทั้งหมดที่เมื่อกี้พี่เก่งได้เล่าไปแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของหลักการภาษีนะคะ ตัวจุดที่เราจะต้องออกใบกำกับภาษีกรณีที่ลูกค้าเข้าแวตแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ที่ทำออนไลน์ยอดขายก็เกินล้านแปดกันอยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องจดเข้าแวต ทีนี้จุดไหนที่จะต้องเป็นจุดที่เราออกใบกำกับภาษีนะคะ ถ้าเราดูนะคะ ในหลักการของ Tax Point นะคะ ก็จะมีหลักสองหลักการคือ หนึ่ง หลักการเมื่อเรารับเงินจากลูกค้าแล้ว อันนี้เราก็ต้องมีการออกใบกำกับภาษีนะคะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ส่งสินค้าให้ลูกค้า ถ้าเราดูนะคะ วิธีการที่เราขายออนไลน์เนี่ย มันจะมีสองรูปแบบ คือรูปแบบที่ลูกค้าโอนเงินมาให้เรา แล้วเราก็มีการแพ็คของ แพ็คของ จัดของเพื่อจะส่งให้ลูกค้า อันเนี้ยจุด Tax Point เกิดตั้งแต่เมื่อเรารับเงินนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ส่งของให้ลูกค้า กับอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ รูปแบบที่เราเก็บเงินปลายทางที่เราเรียกว่า ซี โอ ดี นะคะ ซี โอ ดี ย่อมาจากอะไรคะ ย่อมาจาก Cash on Delivery นะคะ ก็เป็นรูปแบบการเก็บเงินแบบหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ให้ลูกค้ามีความมั่นใจว่า ได้เห็นสินค้าก่อนที่จะจ่ายเงินนะคะ ซึ่งการเก็บเงินนะคะ เราก็ไปฝากช่องทางการเก็บเงินของช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากเคอรี่เก็บเงินนะคะ หรือฝากทางเอ่อ Lazada Shopee นะคะ ซึ่งช่องทางการเก็บเงินก็เป็นแค่วิธีการเฉยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูไอ้ช่องทาง ซี โอ ดี ค่ะว่า Tag Point เกิดตรงไหนนะคะ ถ้าเราขายของนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ จุด Tag Point นะคะ จะเกิดเมื่อเรามีการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าแล้วนะคะ เพราะว่าเคสนี้ค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหมคะ ลูกค้าจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อลูกค้าเห็นของ ลูกค้าพอใจของแล้วถึงจะจ่ายเงินตรงนั้น ก็แปลว่าจุดตรงนั้นค่ะเป็นจุดที่เราจะต้องออกกับภาษี ทีนี้ในแง่ของการปฏิบัตินะคะ เท่าที่พี่เก่งได้คุยกับลูกค้าแล้วก็ได้ทำบัญชีกับลูกค้าที่ขายออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ทุกช่องทางนะคะทางบัญชีจะมีปัญหาในเรื่องของการบันทึกไอ้ตัว ซี โอ ดี นะคะ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยค่ะ เวลาเราให้ทาง ตัวแทนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่แต่เก็บเงินปลายทางให้เราเนี่ย มันไม่มีการโอนเงินเข้ามาภายในวันนั้น เนื่องจากว่าบางทีเราเราปิดการขายได้แล้วนะคะ เราต้องรอการไปส่งของอีกกว่าลูกค้าจะได้รับของก็อีกสองวันนะคะ หนึ่งหรือสองวัน แล้วก็กว่าลูกค้าโอนเงินแล้วเนี่ยก็ต้องไปพักที่กับตัวกลางก่อนนะคะ กว่าตัวกลางจะโอนกลับมาให้เราก็ประมาณ สามถึงห้า วัน ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาแต่ละค่ายเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะทำให้การบันทึกบัญชีกับการรับรู้ Tag Point เนี่ยค่อนข้างจะมีความต่างกัน เนื่องจากว่าการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมี volume แต่ละวันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าเป็นบางที่เขามี report ให้เราเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ดังนั้นนะคะในแง่ของบัญชีนะคะ ก็ให้เราเนี่ยค่ะใช้ตัว report ของการขายที่ทางตัวแทนที่เก็บเงิน ซี โอ ดี นะคะ ส่งให้เรานะคะ ให้ดูตรงนั้นว่าในช่วงของสิ้นเดือนนะคะ มีรายการสินค้าตัวไหนบ้าง ที่ยังไม่ได้ส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งสามารถที่จะ tracking ในในแอปได้นะคะ ว่าพอตัดยอดสิ้นเดือนแล้วนะคะ รายการของลูกค้ารายไหนบ้างนะคะ ที่ยังไม่ถึงมือลูกค้า ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องนำส่งภาษีขายนะคะ ในเรื่องของหลักการภาษีแล้วก็หลักการบัญชีก็ใช้ตัวเดียวกันได้นะคะ ก็คือเมื่อจุดที่เราส่งของให้กับลูกค้าหรือว่าตรงที่ลูกค้าเซ็นรับของแล้วนะคะ ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ระบบก็ถือว่ามีการรับรู้รายได้ แล้วก็มีการนำส่งภาษีขายตรงนั้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการขายผ่านช่องทาง Lazada กับ Shopee ก็จะมีความละเอียดอ่อนเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยค่ะทาง Lazada กับ Shopee นี่มีเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ ที่ในเรื่องของการช่วยในเรื่องของเป็นแพลตฟอร์มให้เราในการทำธุรกิจนะคะ ก็มีค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเราเองจะต้องมีความจำเป็นต้องขอใบเสร็จจากทาง Lazada หรือ Shopee มาบันทึกบัญชีด้านค่าใช้จ่ายเราด้วยนะคะ ตรงนี้เองก็มีเรื่องของภาษีซื้อด้วยนะคะ ที่เราควรจะต้องมีการขอใบกำกับภาษีซื้อมาบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วก็มาใช้เคลมภาษีซื้อนะคะ แล้วก็มีเรื่องของตัวหักค่าใช้จ่ายด้วยว่าตรงนี้เองเป็นค่าบริการที่ทาง Lazada Shopee เรียกเก็บเรานะคะ ก็มีเรื่องของหักค่าใช้จ่ายต้องหักค่าใช้จ่ายแล้วก็นำส่งสรรพากรด้วย รวมถึงในเรื่อง report ที่ Lazada กับ Shopee สรุปให้เราทุกเดือนนะคะอันนี้ต้องส่งบัญชีด้วยนะคะ เพราะว่าใน report ต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีระบุเรื่องของในช่วงที่เรามีการทำโปรโมชั่นนะคะ เราลดราคาให้กับลูกค้าเราเนี่ยค่ะ ทาง Lazada Shopee ก็มีเรื่องของตัวช่วยเรื่องของส่วนลดให้เราด้วย ก็มีทั้งรายการบวกรายการหักนะคะ รวมถึงบางทีก็มีเรื่องของการช่วยค่าขนส่งด้วย ซึ่ง report ของ Lazada กับ Shopee เนี่ยค่ะมีความละเอียดอ่อน มีความซับซ้อนในเรื่องของตัวเลขนะคะ เราก็ต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูว่าแต่ละรายการเนี่ยค่ะต้องขอเอกสารจาก Lazada หรือว่าขอเอกสารจาก Shopee อะไรบ้างนะคะ เพื่อมาบันทึกบัญชีขาฝั่งเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางนักบัญชี แล้วก็ทางลูกค้าเองอาจจะต้องเข้าใจนักบัญชีนิดนึงนะคะ เนื่องจากธุรกิจออนไลน์ค่ะค่อนข้างจะมีรายการ transaction เยอะแล้วก็มีความซับซ้อนในเรื่องของการลงบันทึกบัญชีนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะที่เก่งอยากจะอธิบายเพิ่มตรงค่าใช้จ่ายที่เราใช้บริการ ซี โอ ดี จากค่ายต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องเอามาบันทึกบัญชีเช่นเดียวกันนะคะ เราต้องมีการขอใบเสร็จรับเงินจากทางผู้ให้บริการเพื่อเอามาบันทึกค่าใช้จ่ายทางฝั่งของเราด้วย แล้วก็จุดตรงนี้เองก็เราต้องมีเรื่องของหักค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเป็นเรื่องของค่าบริการน้องๆทุกคนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ พี่เก่งอยากให้พวกเราเข้าใจในเรื่องของตัวหลักการบัญชี แล้วก็หลักการภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราทั้งระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายสินค้าจุดไหนที่ต้องออกใบกำกับนะคะ จุดไหนที่จะต้องเอ่อทำเรื่องของใบกำกับภาษีนะคะ จุดไหนที่ต้องนำส่ง report ต่างๆให้กับทางนักบัญชี เพราะว่าเรื่องธุรกิจเราเนี่ยค่ะหน้าร้านนะคะ เรื่องหน้าร้านทางลูกค้าก็จะเก่งอยู่แล้วนะคะ พวกเราก็จะเก่งด้านด้านการขายการทำเรื่องของปิดการขายต่างๆ แต่ว่าด้านงานหลังบ้านนะคะพี่เก่งก็อยากให้น้ำหนักเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ จุดที่เราต้องเปิดใบกำกับเราก็ต้องเปิดนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการรับเงินหรือว่ามีการส่งของต้องเปิดใบกำกับภาษีขายนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปเปิดใบกำกับภาษีขายตอนที่เรารับเงินจาก Lazada หรือ Shopee อันนี้ไม่ใช่นะคะ จุด tax point คนละจุดกันนะคะ งั้นเดี๋ยวทางการรับรู้รายได้กับการรับรู้เรื่องภาษีจะผิดไปหมดนะคะ อันนี้ก็พี่เก่งก็ขอสรุปในเรื่องนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ